การให้อันนี้จริงๆยากนะคะ เพราะว่ามันจับต้องยากอะ แต่ถ้าเวลาที่เราให้ให้โอกาสใครสักคนในการที่จะเริ่มต้นใหม่ ในการปรับปรุงตัวให้อภัยได้จริงๆเนี่ยโหมันสุดยอดเนาะ มาต่อกันที่ อี พี นี้นะคะ เรายังจะมาต่อกันที่เรื่องของความสุขจากการให้ แต่ว่าวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของสุขจากการให้โอกาส จริงๆโอกาสมีหลายแบบนะคะ
ให้โอกาส อืม มีหลายแบบ
วันนี้เราเอาหนึ่ง หนึ่งแบบ หนึ่งแบบ
งั้นเราคุยเรื่องการให้โอกาสจากการให้อภัย ก็คือเราให้อภัยเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสในการปรับปรุงตัว
การให้อันนี้จริงๆยากนะคะ เพราะว่ามันจับต้องยากอะ แต่ถ้าเวลาที่เราให้ให้โอกาสใครสักคนในการที่จะเริ่มต้นใหม่ ในการปรับปรุงตัวให้อภัยได้จริงๆเนี่ยโหมันสุดยอดเนาะ
คนแรกที่ได้รับก่อนครับ ความสุขจากการให้อภัยอ่ะ
ค่ะ
ถามว่าคือใคร
ตัวเรา <laughs> ตัวเรา
<laughs> รอยยิ้มอ่ะมันขึ้นที่ใจเราก่อน ออกมาที่หน้าเราก่อน เมื่อเราให้อภัย
อืม
แต่การให้อภัยอ่ะ ให้โอกาสได้สองแบบ ข้อแรกก่อน ให้โอกาสตัวเราเองที่จะมีชีวิตที่มีความสุขที่ง่ายขึ้น ที่มากขึ้น โดยที่ไม่มีการเกลียดใคร หรือว่าไม่ชอบใครอยู่ในใจ เปรียบเทียบกับคนที่ไม่ให้อภัย ก็แปลว่าไม่ให้โอกาสตัวเองเหมือนกันนะ ใจเราอ่ะ เผาอยู่ตลอดเวลา
อืม
นั่ง นั่งฟังเพลงอยู่เพลินๆ คนที่ไม่ชอบเดินผ่านมา อ่ะ จิตใจเราหลอนเป็นไฟขึ้นมาเลย ทำไมไม่ให้โอกาสตัวเราเองล่ะ หรือเราจะทรมานตัวเองไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่เราก็รู้นะว่าการที่เกลียดใครอยู่ในใจสักคน
อืม
หรือหลายๆคน ทำให้เราไม่สบาย
มันร้อนอ่ะมันไม่มีความสุข
แล้วทำไมไม่ให้โอกาสตัวเราเองอ่ะ สเต็ปต่อไป พอเราให้โอกาสตัวเราเองที่จะมีความสุขมากขึ้น เราให้อภัยตัวเราเองด้วย ถ้าเราเคยทำผิดพลาดอะไร คุยกับตัวเราเองนะ อืม ขอโทษนะ เราจะไม่พานายไปทำแบบนั้นอีกแล้ว เราทุกคนไม่ perfect หมดนะครับ ตัวพี่พอเองก็ไม่ perfect ตัวคุณโอ๋ก็ไม่ perfect ไม่มีใคร perfect เพราะฉะนั้นเราบอกกับตัวเองนะ เฮ้ย เราอาจจะไม่พาตัวเราเองอะไปทำอะไรที่ทำให้ตัวเองเสียใจละ ตอนเนี้ยโอเค เราให้อภัย อ่า ตัวเราเองด้วย ให้โอกาสตัวเราเองด้วยที่จะไม่ต้องโกรธไม่ต้องเกลียดใคร step ขั้นต่อไปอีก คือแล้วคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเรา คนไหนควรจะได้โอกาสที่จะอยู่ในชีวิตเรา ปรับปรุงตัวใกล้เรา ต้องสังเกตทีละคนทีละคนนะ
หมายความว่าไม่ใช่ว่าทุกคน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้โอกาสนั้นๆ
<laughs> เราให้โอกาสที่เราจะดีต่อเขา แต่ไม่จำเป็นว่าต้องมีเขาอยู่ในชีวิตเรานะ เราไม่สามารถดึงคนทุกๆคน แล้วเราบอกว่าเราให้โอกาสทุกๆคน เราดึงเขาเข้าชีวิตเราได้ เพราะบางคนน่ะ ต่อให้เราให้โอกาสครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
อืม
เขาก็ไม่ปรับปรุงตัวนะ งั้นคนที่จะเสี่ยงอ่ะ ตอนเนี้ยไม่ใช่เขา คือเรา
ตัวเราเอง
เพราะฉะนั้นการที่เราไม่โกรธใคร ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องดึงทุกคนเข้ามาในชีวิตเรา
สิ่งแรกที่เราจะได้เลยคือให้โอกาสตัวเราเองให้โอกาสตัวเราเอง
ให้โอกาสตัวเราเอง แต่ขณะเดียวกันเราให้เป็นทีละ step ให้โอกาสตัวเราเองที่ไม่โกรธไม่เกลียดใคร ให้โอกาสตัวเราเอง ถ้าเราเคยทำผิดทำพลาด ให้เราบอกตัวเราเองว่าเราจะไม่อยากทำร้ายตัวเราเองแบบนั้นอีกแล้ว ไม่อยากทำให้ตัวเราเองเสียใจแบบนั้นอีกแล้ว ต่อไปเราเริ่มให้โอกาสคนอื่น แต่ค่อยๆดูนะ ว่าคนนี้ให้โอกาสประมาณไหน ถึงจะ
อืม
ถึงจะพอดี ลองเช็ค point ทั้งสาม point เมื่อสักครู่ บางคนก็ไม่ให้โอกาสตัวเองเลย ตำหนิตัวเอง ไม่ยกโทษให้ตัวเอง
แต่โอว่าข้อนี้เป็นข้อแรกนะ ที่เราต้อง ต้องฝึกเนาะ
<laughs>
เอาจริงนะเพราะ
หรือบางคนก็ไม่ให้โอกาสตัวเองที่จะมีความสุขมากขึ้นเลย ก็คือเก็บตะปมที่เกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้เอาไว้ในใจ
อา เพราะถ้าเราจัดการเรื่องนี้ได้ให้โอกาสตัวเราเองในการที่จะให้อภัยคนอื่นได้
ใช่ ใช่
ในการที่จะปล่อยเรื่องราวต่าง
ใช่
ๆ ได้ เออ แค่คิดก็เบาแล้วอะ <chuckles>
ความสุขมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช
แต่ไม่ว่าใครจะเลือกความสุขแบบไหน
่
คนคนนั้นต้องเป็นคนที่รับผิดชอบ ความคิดความเชื่อนั่นเอง
อืม ค่ะ
ครับ สุขที่เห็นต่างครับ
ใช่แล้ว
เราอยากฟังความคิดเห็นอีกเยอะๆเลยครับ ความคิดเห็นดีๆมักมีอยู่ในคอมเมนต์นะครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ